สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดเป็นเองก็มีเรื่องเล่ามาเว้าสู่กันฟังนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของการทำการแสดงอยู่ที่หนองคายนะคะ หรือที่วัด โพชัยนะคะ จังหวัดหนองคายนะคะ พี่น้องวัดหลวงพ่อพระไสยนะคะ พี่น้องเป็นวัดดังของจังหวัดหนองคาย และถือว่าเป็นงานฟรีพร้อมพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ พี่น้อง สุดยอดตรงไหนพี่น้อง พี่ๆน้องๆพากันข้ามมาจากฝั่งซ้ายพร้อม พี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจากทางจังหวัดใกล้เคียง สู่ผู้สู่คน เข้ามาร่วมตัวกันอยู่ที่ในบริเวณวัดหลวงพ่อพระไสยในคืนที่ไปทำการแสดงที่หนองคายพี่น้อง บอกเลยว่าถือว่าเป็นประวัติศาสตร์กันแล้วกัน เป็นเรื่องเล่าของความมาหลายอีหลีพี่น้อง บอกเลยว่าสองเท่าของหลายสถานที่ นะคะ แต่ละสถานที่ก็อาญะอยู่แล้วคำว่าอาญะก็แปลว่าเต็มอัดยัด แน่นเอียดเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่า บ่ต่ำกว่าสองหมื่นว่าซั่นนี่คือบอกเลยว่าสุดยอดแอดเพนมีภาพประกอบนะคะพี่น้อง นี่คือเรื่องเล่าที่มาเว้าสู่กันฟังมันเกิดอีหยังขึ้นกับไทหนองคาย กับงานนี้ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องบอกเลยว่าสุดๆอีหลีนะคะบอสโจก็เลยบอกได้โพสต์วางสี่อีกบัดนี้พี่น้องขอบขอขอบพระคุณคณะกรรมการทางวัดนะคะที่จ่ายตังค่าจ้างตั้งแต่ยัง ตั้งแต่เริ่มแสดงเลยนะคะพี่น้องจ่ายก่อนว่าซั่นว่า และจะขอจ้างต่อปีหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ อีกสามปีทั้งหน้าสิจ้างรวดเลยว่าซั่นว่าพี่น้องสรุปบาดนี้ แต่ทางเฮาติดงานล่ะครับว่าซั่นบอสโจว่าเบิ่งดูเสียดายเลยว่าซั่น หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์พี่น้อง สามปีทั้งหน้า เต็มแล้ว ในมือที่เพิ่นสิจ้างต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ต้องคุยกันอีกเพราะว่าเฮามีวงสองอีกเนาะพี่น้องเนาะบอสโจเองก็ยังบ่ได้คุยตกลงกับเพิ่นนะคะร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทางวัดเลยนะคะถ้าหากว่าได้มีการว่าจ้างกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าจะได้วงหนึ่งหรือวงสองเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบอกเลยว่าอ่อนซ้อนหลายเพิ่นจ่ายเงินตั้งแต่บ่ทันแสดง เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีของทางจังหวัดหนองคายเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวดีๆมาเว้าสู่กันฟังนะคะส่วนมือในมือทำการแสดงอีหลาน้อยเองก็ทำการแสดงแบบเต็มรูปแบบนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่าเสื้อผ้าหน้าผมโอ้ยตาหักตาแพงพี่น้องใส่ชุดสีชมพูนะคะสำหรับการแสดงในคืนที่ผ่านมานะคะอยู่ที่หนองคายเพิ่นมีการเฮ็ดอ่า อี พี สองโชว์อีกเนาะพี่น้องถือว่าเป็นการไลฟ์สดฟรีพร้อมเด้นะคะพี่น้องเพิ่นมีการล้วงไหพร้อมถือว่าเป็นการเว้าถึงเรื่องราวของอีหลาน้อยเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีความโด่งดังขึ้นมาได้แบบใดยังไงหลังจากไปขอพรอยู่ศาลแม่ฮันนี่แล้วนะคะแล้วก็เฮ็ดให้หลายผู้หลายคนได้มีโอกาสมีรายได้จากการถูกหวยถูกเบอร์เนาะพี่น้องซึ่งอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นสิมีการจับไหเนาะพี่น้องล้วงไห นะคะพี่น้องถือว่าล้วงปิงปองเพื่อเสี่ยงทายโชคลาภนะคะเพิ่นเองก็ได้จำลองนะคะจำลองศาลแม่ฮันนี่นะคะอยู่ในบนเวทีที่ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะพี่น้องแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภต่อมือต่อเว้นเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าอีกมือสองมือก็เป็นมือที่จะมีการออกสลากนะคะของเมืองไทยนะคะออกสลากอ่าลอตเตอรี่ไทยนะคะพี่น้องเอ้าจังใดท่านใดที่เห็นแบบใดยังไงนะคะพี่น้องบอกเลยว่ากะถือว่าเป็นเรื่องราวของโชคลาภก็แล้วกันนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อหลาน้อยเฮาเป็นตาหักตาแพงทำการแสดงครบถ้วนนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้กะบอกเลยว่ามาลงมาไล่ของอีหลาน้อยโอ้ยบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอีหลีพี่น้องนะคะบอกว่ามาไล่อีหลาน้อยหลายผู้หลายคนบอกว่าหลักแสนขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่น้องฝากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ชมกันในคลิปนี้นะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะคะในแต่ละคลิปของแอดเพนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้มาเว้าสู่กันฟังเรื่องเล่าวของการทำการแสดงอยู่ที่หนองคายเนาะพี่น้องเนาะท่านใดเห็นอีแหละอีหยังจังใดแบบใดคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดเพนนะคะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปนะคะพี่น้องบอโจเองก็ได้ฝากช่องกับแอดเพนนะคะพร้อมกันนี่ก็มีลาน้อยพร้อมนะคะพี่น้องฝากช่องให้กับแอดเพนขอบคุณหลายๆนะคะในความกรุณาของอีลาน้อยกับบอโจนะคะเชิญติดตามรับชมนะคะขอบคุณสำหรับหลายคนหลายท่านที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะเฮงๆปังๆสุขๆสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ
รับบทนาง ที่ก็มาจากสาวชาวดิน ศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางกลางไฟแสงสี บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจดูอาจดูสวนยังแสงไปช่วยส่งเสริมราศีหน้าเต้นคืนนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจร่ายรำมีคนติดตามมองแล้วสุขใจ ลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮาลืมความยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮา แท้จริงคือสาวตัวดำจำแจ่วปลาร้าในทันแน่นามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว ลงจากเวทีคืนนี้ก็คือภาพเก่า สาวบ้านเฮาสิกินของน้องนา รับบทดารามาสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีแค่นี้ละนะคืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียว
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่นำแหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ